วิวสวยมากเลยนะคะ ตอนเช้า ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วนะ นี่ กำลังจะเช็คเอาท์นะคะ
Want you back, but I don't know if I do.
มุมสวยๆด้านบน
Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too.
กำลังจะเช็คเอาท์นะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อคืนเมานะ ก็มาถึงห้องประมาณ <laughs> ตี 2มีกะแบบโคตรหลอนเลย กำลังจะ ไปแล้ว เช็คเอาท์
You would say I gave up way too soon.
มุมข้างบน
So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la.
ฮะ เอา โคว่า หิวข้าวนะ ไล่ตาตันเนี่ย ไล่ตาตันนะ ออนเวียนละกุ้งแช่น้ำปลานะ
Olen niin
หิวมากเลยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กินข้าว อร่อยไหม
Ei oo.
อ่ะขิง ขิง อร่อย อร่อยเนาะ มาเดินซื้อของกลับฟินแลนด์นะคะ จะมาตะเกเต้ตาไป
Joo.
กัญชาแก้วเป๊กมิกะ แก้วปอก แก้วเป๊กแก้วปอก ไอกามากุสึ อันนี้พัดนะคะ คลุย กระทงกระทะ มาจงมาจะอะไร กระทะแก้ว อันนี้ใส่พวกต้มยำนะคะเห็นไหม ต้มยำ
Näitä joku kynttilä tommonen vaan tai
ดู En tiedä kuinka paljon. Tämmönen.
Erilainen.
เนี่ยอยากเอาอันเนี้ยไป
No tämmönen pieni.
Joo, pieni, se on hyvä. Ei tarvii iso. หมูกระทะนะคะ เตาย่างหมูกระทะ ของขายเยอะมากเลย ดูนะ พวกถ้วยชามพวกอะไรเงี้ยฝั่งโน้น
Muovia
Mikä tämä? Kato, tämmönen. นี่ 459 บาท 459 ปิ่นโต โอ้โห ปิ่นโต มิวเห็นคนไทยในฟินแลนด์ขายประมาณเนี้ย 25 ยูโร 30 ยูโรนะคะ ปิ่นโต นี่ปิ่นโตเล็ก ของขายเยอะมากเลยเพื่อนๆ ของขาย มาเดินดูอันนี้ใส่หม้อไฟ มิวมาหาถาดไอ้นั่นถาดไม้ใส่ส้มตำอ่ะ ยังไม่เจอเลย ถ้วยชามกะละมัง อันนี้ใส่อะไร ใส่ผักหรือเปล่า โกดังใหญ่ Paljon เนาะ หม้อฝั่งโน้น ถ้วยชาม <laughs> กะละมังใหญ่ ใหญ่มากเลย ถ้วยนะไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวเรือ เตี๋ยว เอ้ย ชามตราไก่ นั่นเล็ก อันเล็ก อันเล็ก ของขายเยอะมาก นี่เจอแล้ว เป็นแบบนี้อะ เอาดีไหม มันจะแตกไหมล่ะ
And I know love is like the phases Of the moon. Mm-hmm.
มีกะอะไรนะไม่ได้กินส้มตำ
อืม
<laughs> ไม่ได้กินส้มตำส้มตำมาหลายวัน
คิดถึงส้มตำ
คิดถึงส้มตำ ข้าวเหนียว Onko siellä minä onko iso tämmönen vai 3 euro?
No, se on vähän
Pienempi. ฮะ
pienempi se on.
Pienempi.
Se on ne maku on niinku pussissa sisällä.
Valmis.
Niin semmonen
Joo, siellä.
niinku net.
Ja.
Laittaa kalangaa ja lemongrass semmonen net sisälle.
อ๋อ
Sitten kun se on valmis, nostaa pois vaan sitten, niin sitten ihmiset ei tarvitse syödä tämä kova.
มีการต้มข่าไก่ มาเดินซื้อของนะคะ กระเป๋า ที่อันเนี้ย เอาออกเลย <laughs> ไปจ้า ตอนนี้นะคะเราย้ายมาอยู่ที่เดอะตังนะคะเพื่อนๆนี่ ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 890 บาทนะคะ ในแต่ละวันราคาไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราอยู่นานก็ประมาณ 890 ที่นี่ไม่มีอาหารเช้านะคะ แล้วก็ไม่มีสระว่ายน้ำมาที่นี่เพราะว่าห้องมันใหญ่นะคะ เห็นไหมใหญ่มาก เพราะว่าเราต้องการที่แพ็คของแล้วก็ตู้เย็นนะคะ เวลาเราซื้อของกลับฟินแลนด์เนาะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นมันใหญ่เนาะ เราต้องการตู้เย็นเวลาเราสั่งของมาเพราะอะไรเงี้ย เราก็เอาแช่แช่ไว้พอถึงวันบินนะคะ แล้วก็แพ็คใส่ไปเลยอะไรเงี้ยนะ หมิวโทรมาถามเขาว่าวันนี้ถ้าเข้าพักวันนี้ราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่า 890 อันนี้ห้องใหญ่นะคะ ข้างนอกก็จะเป็นเคยมาพักแล้ว เคยถ่ายวิดีโอมิกะด้วยนะอาบแดดตรงนี้นะคะ เมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะ ห้องก็จะประมาณนี้นะ ห้องกว้างนะคะ ดูกว้างมาก นี่ก็จะเป็นที่นอน อยู่ซอยกอไผ่นะคะ ใกล้ๆโรงแรมเก่าที่เราเคยพักนั่นแหละ ก็ไม่ไกลมากหมิวเรียกสองแถวพี่ที่เคยพาไปสวนนงนุชนะคะ โทรไปถามแกว่าพี่มาส่งที่นี่ได้ไหมอะไรเงี้ย แกก็เอา150 บาทนะคะ ก็เลยมาเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมิวก็จะไปเดินซื้อของต่อเนาะ
And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
เมื่อวานเนาะก็ไปเดินซื้อนะคะ กระติบจิ๋วข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ก็ไปเดินซื้ออีกนะคะเพื่อนๆ คือไม่พออันแบบปกติแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาได้นะ แบบธรรมดาแบบนี้นะคะ ไม่มี ก็เลยได้แบบลายมานะคะ อันนี้ 45 บาท อันนี้ก็ 45 บาท แต่ละร้านไม่เหมือนกันอะเราไปซื้ออีกร้านหนึ่ง 39 อันนี้ก็ 45 อะไรเงี้ยนะคะ เห็นไหม เพื่อนๆค่ะมีอะไรจะบอกนะคะหมิวทำ น้ำพริกเอาไปขายเนาะเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ เป็นแจ่วบองนะคะ นี่ เอาไปขายที่ฟินแลนด์นะคะ ไม่ได้ขายที่เมืองไทยเนาะ คือเอาไปขายที่นู่นนะคะ นี่เป็นแจ่วบอง แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรดิบนะคะ300 กรัมเนาะ300 กรัมนะคะเขาก็จะเขียนสูตรดิบเนี่ยแบบเนี้ย ด้านหน้า ด้านแบบนี้นะคะ นี่สูตรดิบ นี่นะคะ อร่อยมาก ส่วนตัวชอบสูตรดิบนะคะ บางคนเขาก็กินสุกไม่ดิบอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราอะชอบดิบ คลุกกับข้าวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู สติกเกอร์มันเป็นแบบนี้นะคะ เราสั่งทำนี่ แจ่วบองสั่งแซบนะคะ สาวบุรีรัมย์เราก็จะมีไลน์นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู สูตร คือเขาแพ็คดีมากๆเลยนะคะ เนี่ย10 ยูโร จะบอกว่าหมดเกลี้ยงเลย อันนี้หมดแล้วนะคะ ยังสั่งมาอีก60 กระปุกนะคะเพื่อนๆ เขากำลัง ส่งมาให้ น่าจะส่งมาวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็ทันบินพอดีอะ ได้บินพอดี ก็จะเอาไปด้วย ไปขายก็คือเราก็โพสต์รับออเดอร์อะไรแล้วนะคะ นี่เขาแพ็คดีมากๆเลยเห็นไหม เขา ซีลให้นะคะ นี่ ประมาณนี้ ปลาร้าบอง เอ้ยเจียวบองสั่งแซ่บ นี่เอาไปขาย คนไทยในฟินแลนด์นะคะ ซื้อกินเนาะ หมิวเป็นคนที่ชอบลองแบบกินของกินอะไรเงี้ย เหมือนว่าเอ้ยนี่น่าสนใจเราสั่งมากินก่อนนะคะ กินลองกินเองก่อนนะคะ เหมือนเฮ้ย เราคิดว่าเออมันอร่อยอย่างเงี้ยเราก็เอามาขายของทุกอย่างนะคะ ที่เอามา ขายอ่ะเราเอามากินก่อน บางทีสั่งมาแล้ว เอามาชิมไม่อร่อยเงี้ยเราก็ไม่เอานะ อยู่เมืองไทยดำมากเลย นี่นะคะ นี่ประมาณนี้ อันนี้เอาไปสั่งไปที่บ้านแม่ก็ชิม อันนี้เป็นสูตรสุกนะคะ นี่เห็นไหม ต่อไปนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นแจ่วบองสั่งแซ่บเป็นสูตรสุกนะคะ ก็จะมีดิบกับสุกเนาะแต่สติกเกอร์เหมือนกันเลยทางร้านที่เราสั่งทำนะเขาจะแปะไว้แบบนี้นะคะ สูตรสุกกับสูตรดิบนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะ ตอนนี้แพ็คใส่กระเป๋าไว้2กระเป๋าแล้วนะคะ ที่เราเอาไปเมืองนอกด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เยอะอยู่ นี่ กระติบข้าวเหนียวนะคะหมิวนะคะ เปิดรับออเดอร์เนาะก็มีพี่ๆเพื่อนๆคนไทยในฟินแลนด์นะคะ สั่งนะคะ นี่ อันนี้เอาไปขาย 3 ยูโรนะคะ ก็จะมีแบบจิ๋วแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบแท็บด้วยนะคะ แบบแท็บหมิวแพ็คเสร็จแล้วนะคะ อยู่ในถุงแล้วเนาะไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีลายแบบนี้นะคะ จะบอกว่ารู้ไหมว่าเราแพ็คแบบไหนนะคะ นี่ อันนี้เป็นแจ่วบองของเราเนาะเราก็เอาเข้าไปในแบบนี้นะคะ นี่ เราก็เลยแพ็คแบบนี้เนาะนี่นะคะ มันจะได้ประหยัดพื้นที่เนาะแล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็ นี่ข้างในเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้ก็คือมีแจ่วบองนะคะ อยู่ข้างในเนาะประหยัดพื้นที่นะคะ <laughs> ในการแพ็คนะคะ เพิ่งไปตลาดมานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไปได้ตับไก่มานะจ๊ะแล้วก็น้ำพริกกะปินะคะนู่น แล้วก็ ไก่ทอดพออะไรเงี้ยนะคะ มากินแล้วก็มี ข้าวโพดนะคะ จะกินกับมิกะสองคน <laughs> สั่งน้ำพริกกะปินะคะ ได้น้ำพริกแมงดามาโอ้โห มิกะว่าจะกินด้วยนะคะ ได้แมงดามาเฉยเลย ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสนะคะ มาเดินซื้อของอีกแล้ว กับฟิน เหงื่อแตกเลยร้อนมาก Eikä sinä voi kokeilla tämä. Se on ลาบ Mutta ลาบเนื้อ ยังไม่เคยลองนะคะ มาเดินซื้อพวกวันนี้ เดี๋ยว พะแนงพะแนงเราซื้อไปแล้ว เดี๋ยว เอาอะไรไปบ้าง อยากได้พวกข้าวมันไก่อะไรเงี้ยนะคะ ไหนข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่
Tämä hyvä.
Voi kokeilla ไก่แซ่บ ซื้อของ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีของมาส่งอีกแล้วนะคะ ที่เราจะเอาไปฟินแลนด์เนาะก็ไปเดินซื้อเตรียมของนะคะ เดี๋ยวไปถึงฟินก็จะเอาให้ดูอีกทีนะว่าเราได้อะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็มีส่งไปรษณีย์ไปด้วยนะคะ DHL ภาษาฟินนะ DHL ก็ DHL นั่นแหละ ส่งไปด้วยนะคะ เอาไปเองบ้างแล้วก็ส่งไปด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาแกะ อันนี้เป็นปลาร้าปลานิลนะคะ สั่งมา 15 กิโล มาจากอุบลเลย อุบล อันนี้โลนึงได้ประมาณ3ตัวนะคะ 1 กิโล ประมาณนี้เนาะ ส่งมาเมื่อวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันพุธก็ได้แล้ว บางได้ประมาณ3ตัว2ตัวนะคะ โลนึงเนาะเขาแพ็คดีมากๆเลย เพราะว่าหมิวบอกว่าจะเอาไปเมืองนอกนะคะ เขาก็เลยแพ็คให้แบบโอเคนะคะ แบบซีดดีมาก ซีนนะซีน นี่ จะเอาไปขายนะคะ เขาจะขายโลละ20ยูโร 1โลนะ20ยูโรนะคะนี่ อร่อย ปลาร้าปลานิลกินกับข้าวอ่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครอยู่ที่ฟินสนใจก็สั่งได้นะคะใน Facebook เนาะ โลละ20ยูโรนะคะ เดี๋ยวส่วนมากมันก็จะโพสต์ขายใน Facebook ของเรานะคะ อันนี้ยังไม่ได้โพสต์ขายเลย แต่ถ้าหมิวลงคลิปไปก็น่าจะหมดแล้วนะ <laughs> เพราะเรากำลังจะโพสต์ขายนี่ปลาร้าปลานิลนะคะ มาจากอุบลเลยนะคะ